พี่น้อง มาบอกเสียดาข่อยเด้อมันกำลังจะเป็นหมากนั่นล่ะ มาเลย ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี้งานนี้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาสีดาตอนนะ เห็นปะ ยูเรียมาใส่เอาหัน ที่จริงมาต้องปุ๋ยอันสิบหาเนาะพี่น้องมาบ่ มันจะสีงาม ต้นสูงสูงเลย ว่าสิปลูก เป็น ปีใหม่สิสุกอยู่เห็นไหมล่ะ มาเด้อไผสิมายามปีใหม่ ไผสิมาเยี่ยมมายาม ตัวเริ่มเติบโตเด้อพุ่นน่ะเห็นบ่ นี่กำลังเพิ่นกำลังสิมีหมากแล้ว เอาปุ๋ย ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี้งานนี้ โอ้ย โอ้ยหน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกหลายอยู่ได้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อ ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี้งานนี้ โอ้ย โอ้ย ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี้งานนี้ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอาสีดาตอนนะ เห็นปะ นี่ดอกพี่น้องเด็ก ยกลายอยู่ดอกคือ สีดาคอยบ่ได้สุกโดนละเด้ ไปมาไปทายแต่ของพี่สาวกองลงก็บ่ได้ผูก แต่ละมื้อนี่จ้าไม่ได้ที่หยังนะนะ ได้กินอยู่พี่น้องปีใหม่ได้กินกองลงก็บ่ได้ผูก แต่ละมื้อนี่จ้าไม่ได้ที่หยังนะนะ ได้กินอยู่พี่น้องปีใหม่ได้กินตัวเริ่มเติบโตเด้อพุ่นน่ะเห็นบ่ นี่กำลังเพิ่นกำลังสิมีหมากแล้ว เอาปุ๋ยหน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกหลายอยู่ได้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อ หลายคัก ต้นน้อยๆนั่นได้นี่ ต้นก็บ่ใหญ่ บักสีดานี่เพิ่นดีจังนึงนะพี่น้องนี่ ทำถ้าต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นสิสลัดถิ่มเบิดเลยหน่วยเพิ่นน่ะเพิ่นสิบ่จงไว้เลยบ่ต้องปิดออกยากพี่น้องเด้ ยกหลายอยู่ดอกคือ สีดาข่อยบ่ได้สุกโดนละเด้ ใช่ไหมไปถ่ายแต่ของพี่สาว ของเจ้าของบ่ได้ดูแล เนี่ย ถ่ายแต่คลิปหลายบ่ได้เอาฝุ่นใส่ปุ๋ย เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ก็บ่เป็น ปีใหม่สิสุกอยู่เห็นบ่ล่ะ มาเด้อไผสิมายามปีใหม่ ไผสิมาเยี่ยมมายาม เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่สิได้กิน เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่สิได้กิน ปีใหม่สิสุกอยู่เห็นบ่ล่ะ มาเด้อไผสิมายามปีใหม่ ไผสิมาเยี่ยมมายาม แท้เลย มาเด้อไผสิมาเยี่ยม มาเที่ยวหาเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่นี่ เดี๋ยวจะเอาพิดาไปฝาก พ่อห่อแล้วเนี่ยแต่ว่าบ่ได้ห่อ ถุงบ่มี เสือซัก เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่สิได้กินตั้งถุงมาห่ออยู่ หน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกหลายอยู่เด้อพี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อ พี่น้อง มาบอกเสียดาข่อยเด้อมันกำลังจะเป็นหมากนั่นล่ะ มานะ ห้องเจ้าของบ่ได้ดูแล เนี่ย ถ่ายแต่คลิปหลาย บ่ได้เอาฝุ่นใส่ปุ๋ย เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ก็บ่ อันนี้ของเป่าซื้อนี่ ของเป่าซื้อ เห็นบ่เห็นบ่ เนื้อตะลักนะ เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่สิได้กิน พี่น้อง มาบอกเสียดาข่อยเด้อมันกำลังจะเป็นหมากนั่นล่ะ มานะ นี่ดอกพี่น้องเด็ก ลูกหลายอยู่ดอกคือ เสียดาข่อยบ่ได้สุกโดนละเด้ ใช่ไหมไปถ่ายแต่ของพี่สาว เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่สิได้กินตัวเริ่มเติบโตเด้อพุ่นน่ะเห็นบ่ เพิ่นกำลังสิมีหมากแล้ว เอาปุ๋ย อันนี้หงเป่าซื้อนี่ หงเป่าซื้อ บ่บ่ หน่วยตะลักนะ พี่น้อง มาบอกเสียดาข่อยเด้อมันก็เลยจะเป็นหมาล่ะ มา เล่นน้ำเด้อปีใหม่ ปีใหม่จะได้กิน ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี่งานนี่ โอ้ย โอ้ยตัวเริ่มเติบโตเด้อเพิ่นเห็นบ่ นี่กำลังเพิ่นกำลังสิมีหมากแล้ว เอาปุ๋ย อันนี้หงเป่าซื้อนี่ หงเป่าซื้อ บ่บ่ หน่วยตะลักนะ หน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกลายได้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อเรียมาใส่เอาหั่น ที่จริงมาต้องปุ๋ยอันสิบหาเนาะพี่น้องมาบ่นี่บักสีดานี่เพิ่นดีจังนึงนะพี่น้องนี่ ทำถ้าต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นสิสลัดถิ่มเบิดเลยหน่วยเพิ่นนะเพิ่นสิบ่จงไว้เลยบ่ต้องปิดออกยาก ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเบิ่งงานนี่งานนี่ โอ้ย โอ้ยหน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกลายได้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อดอกพี่น้องเด้อ ลูกหลายอยู่ดอกคือ จะได้คอยบ่ได้สุกโดนละเด้ ไปมาไปทายแต่ของพี่สาว พี่น้อง มาบอกเสียดาข่อยเด้อมันก็เลยจะเป็นหมาล่ะ มา แท้เลย มาเด้อใครจะมาเยี่ยม มาเที่ยวหาเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่นี่ เดี๋ยวจะเอาสีดาไปฝาก หลายค่ะ ต้นน้อยๆนั่นได้นี่ ต้นก็บ่ใหญ่ แท้เลย มาเด้อใครจะมาเยี่ยม มาเที่ยวหาเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่นี่ เดี๋ยวจะเอาสีดาไปฝาก หน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกลายได้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามจะได้ตอนพี่ตอนน้องอยู่เด้อบักสีดานี่เพิ่นดีจังนึงนะพี่น้องนี่ ทำถ้าต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์เพิ่นสิสลัดถิ่มเบิดเลยหน่วยเพิ่นนะเพิ่นสิบ่จงไว้เลยบ่ต้องปิดออกยากกองลงก็บ่ได้ผูก แต่ละมื้อนี่จ้าแม่นเฮ็ดอีหยังนะ ได้กินอยู่พี่น้อง ปีใหม่ได้กิน ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ พี่น้องเบิ่งงานนี่ งานนี่ โอ้โห โอ้ย หน่วยเพิ่นเฮ็ดตะเปาะอยู่ ดอกหลายอยู่เด้พี่น้อง ปีใหม่นี่แล้ว ผู้ใดมายามสิได้ต้อนพี่ต้อนน้องอยู่เด้อ เฮาเจ้าของบ่ได้ดูแล เนี่ย ถ่ายแต่คลิปหลาย บ่ได้เอาฝุ่นใส่ปุ๋ย เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ก็บ่ ก็ลองให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งนะ พี่น้องเบิ่งงานนี่ งานนี่ โอ้โห โอ้ย ยูเรียมาใส่ เอาหั่น ที่จริงมันต้องปุ๋ยอัน 15 เนาะ พี่น้องว่าบ่ เป็นนี่ ปีใหม่สิสุกอยู่ เห็นบ่ล่ะ มาเด้อ ไผสิมา